สวัสดีครับ ลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนาเนี่ยพี่น้องวันนี้กะนะครับ ผม ทั้งสูบปลานะครับ ผมทั้งเดี๋ยวจะไปเก็บผักขี้เหล็กพาพี่น้องเขาไปเก็บผักขี้เหล็กอีกนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณข้างหลังสวนเขานะครับ นี่ครับหม่องนะครับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหม่องนะครับมา กินข้าวปลากะอยู่บริเวณแถวนี้นะครับตัวนี้ กำลังงุมหอยนะครับหอยเชอรี่นะครับ ผม แล้วก็สูบปลาพร้อมนะครับสูบปลานะครับเฮ็ด มีงานบุญนะครับ ผม นะครับต้มโดยหนุ่มเกาหลีนะครับ ผม อีกไม่เกินจักเดือน
ไม่เกิน
เดือนกว่าๆนะครับ
เดือนกว่าก็
ก็จะติดปีกแล้วครับ ผมไปประเทศเกาหลีแล้วนะครับ ไปอยู่ให้ได้โดนขึ้นหน้าก็พอแล้วเกือบ10 ปีนะครับ ผม
สองแพ็คเลย
นี่ครับ สองแท็กนะครับ พระเอกฟังไหนพระเอกซ่อมเครื่องแล้วไปครับพ่อน่ะ นี่ครับพระเอก YouTube นะครับ ผมกำลังซ่อมเครื่อง ยังก็เครื่องสูบน้ำนะครับ เครื่องสูบน้ำนะครับเสียเขียวนะครับ อยากกินหยังก็ไปซื้อเอาเด้อเมื่อมเด้อ <laughs> นะครับย่างปลานะครับถูก แล้วก็สูบปลากำลัง
โอ้โหไปนะ
ก็เลี้ยวตัวเนาะเนี่ยอีก
อีกชั่วโมงเดียวกัน
ชั่วโมงเดียวก็แห้งแล้ว
ขนาดสูบมาพอชั่วโมง
ไปเก็บผักขี้เหล็กก่อนเฮา พี่น้องมื้อเช้าผมก็เก็บมาแล้วครับ ผม ไอ้พอดีอัน ไอ้แนวอัน กรรไกรแต่งกิ่งมันนั่น หายไปทางไหนบุพี่น้อง ไม่เห็นมามีแต่ตัวใหญ่วะ พูดนะ สูบปลานะครับงั้นบวชหลานนะครับเด้อนี่ก็สูบ ของใส่ไก่นะครับเนี่ย บวชหลานซ้ายสองอ้ายนะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวเมื่อใดเมื่อหนึ่งถ้าผมว่างผมจะพาเขาไปเที่ยวในป่า1 ไร่นะครับ ผม ส่วน ข้างหลังก็จะเป็นคอกงัวนะครับ ผมมีงัวพอได้ เอาไปกินหญ้าอยู่2-3 ตัวของพี่สาวนะครับ สูบน้ำนะครับเข้าไปใส่บ่อนี่แหละครับบ่อป่าธรรมชาตินะครับ ตัวนี้ ส่วนโซลาร์เซลล์ก็สูบลงคลองนั่นนะครับ ผมตัวนี้ก็ยังสูบอยู่คือเก่านะครับ สูบใส่คลองใส่ไก่เฮานะครับพี่น้องเด้อตัวนี้ อันนี้ก็มีไว้นะครับก็ดีพี่น้องเด้อเอาไว้เวลาปีใดน้ำฝนมันดีๆเฮาก็จะได้สูบน้ำออกจากบ่อออกจากคลองให้มันทันการนะครับเพื่อว่ามันล้นนะครับว่ามันสิขาด นะครับ เดี๋ยวจะไปเก็บผักขี้เหล็กพี่น้องแป๊บเดียวนะครับสูบมาชั่วโมงกว่าเท่านั้นนะครับ ผมก็นั่นสิแห้งแล้ว ตัวนี้ แม่บรรยากาศ เดี๋ยวจะไปเก็บผักขี้เหล็กพี่น้อง กินข้าวปลาพี่น้องเด้อ กำลังซ่อมเครื่อง สูบน้ำนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นป่าไม้นะครับ ผม ป่าไม้1 ไร่นะครับ ผมมีทุกอย่างนะครับป่าพยุง ยางนาต้นแดง มะฮอกกานี ต้นดูนะครับหลายเลยพี่น้องเด้อ หลายเลยนะครับ ต้มหอยนะครับ เด็กน้อยก็เล่นน้ำมาครับ เล่นน้ำหัวตะขึ้นมาพี่น้อง แม่มเล่นน้ำเมื่อยเจ้เอวะ
ไปเด้เขา มา
เป็นไดมึงอะเล่นน้ำเมื่อยอะ เป็นไดฮะ นี่กินเลย
แซ่บ
เป็นอะไรไหมเทพไว้กินข้าวแล้วจะได้เล่นน้ำต่อ
นี่หัวปลานี่
แม่นตัวเนาะ เฝ้ากิน จะได้เล่นน้ำต่อ
เราได้เล่น
นะครับกินข้าวกับแจ่วน้ำข้าวใหญ่เร็ว
เอาข้าวนะเอาข้าว มา
เอวะ
เอาข้าวด้วย
กินข้าวกับแจ่วข้าวใหญ่เร็ว
กินเกี๊ยวน้ำ
จำเป้
เอ อ
เนี่ยเขมิ้นแดงอ่ะเป็นได มาจากสุรินทร์นะครับสังขะเลยเนี่ย เขมิ้นแดงนะครับ เป็นไงเป็น
แบบ
แซ่บปะแซ่บแค่หน้าต่างสัน <laughs> โอ้ย หยุดไล่วะ ไปครับพี่น้อง บ่ทันได้ยอมแพ้เลยบักสอมเครื่อง นะครับเดี๋ยวค่อยมาจิ้มหอยกินกันนะครับ เดี๋ยวสิไปเก็บผักขี้เหล็กแล้วพี่น้องเอาไปให้ผู้เฒ่าต้มนะครับ <coughs> ผู้เฒ่าก็พาพี่น้องเขาเที่ยวอยู่นะครับ พอดีไปพ่อผักขี้เหล็กมันหลายพี่น้องเด้อผมต้องไปเก็บนะครับ นี่ก็น้ำเต็มแล้วผมปิดไว้แล้วนะครับผมต้นนี่ก็สูบปลาสูบเอาน้ำลงมาใส่หนองนี่นะครับผม หนองนี่ก็ปลาหลายนะครับเมื่อเช้าเห็นฝูงปลาลูกคอกอยู่ เก็บขี้เหล็กเก็บน้อยก่อนพี่น้องมันหลายเก็บแล้วผมจะหนีแต่งกิ่งนะครับเอามีดมาฟันลงเลย นี่ครับ จะมาแต่งที่หลังนะครับผม วันนี้บ่มีนางเอกหรอกพี่น้องพอดีมันยากอยู่เพิ่นก็ไปช่วงนี้งานบุญงานหยังหลายพี่น้องเด้อบ่ค่อยได้อยู่บ้าน นะครับพระเอกนางเอกแต่ละคน นะครับ ได้แกงใหญ่เติบหนึงพุ่นละครับผมมื้อวานนี่ก็ได้หน่อไม้หน่อหนึง หน่อบักใหญ่นะครับเอาไปแกง ให้ผู้เฒ่ากิน เดี๋ยวค่อยมาแต่งที่หลังนะครับเดี๋ยวเก็บ จักหน่อยก่อนพี่น้องมันหลาย นี่ก็สูบน้ำลงมาใส่บ่อนี่นะครับ วันนี้พระเอกนางเอกไม่อยู่สักคนนะครับผม เก็บไปพี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ปลูกไว้ก็ดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับผักขี้เหล็ก แต่ผมเก็บเสร็จแล้วผมกลับมาแต่งกิ่งมานะครับผมมีดฟันลงเลย นะครับแล้วก็เอางามันไว้ใต้นะครับโคน โอ้งามอีหลีพี่น้องขี้เหล็ก ยอดงามๆเลย นะครับพี่น้องเบิ่ง ถ้ามันอ่อนๆนะ เฮาใส่มือเด็ดจังซี่ก็ได้พี่น้อง เด็ดง่ายๆนะครับ มันได้ดังปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยแหละครับ แต่ว่าเฮาต้องใส่กรรไกรแต่งกิ่งมาตัดกิ่งเขาออกนะครับ เพราะเฮาเด็ดแล้ว งามนะครับ ปลูกทิ้งๆไว้ซื่อนะครับผม นี่ เดี๋ยวถ้าไปพ้ออีกผมก็จะมาปลูกหมู่ใดมันว่างจังซี้ เดี๋ยวผมไปเพาะ เพราะว่าผมบ่มีเวลาเพาะนะครับ ผมจะมาปลูกลงอีกนะครับ ช่วงหน้าฝน เอามาปลูกอีกจัก 20 ต้น ปลูกทิ้งๆไว้พี่น้อง เหน็บไว้ในช่วงหน้าฝนมันขึ้นเองนะครับ มันงามของมันเองดอก เฮาแทบจะบ่ได้ดูแลรักษาหยังเลยนะครับ ผักขี้เหล็ก ปลูกผักขี้เหล็กบ่ต้องฉีดยาฉีดหยังจักอย่างนะครับผม ถึงเวลาเฮาก็มาเก็บนะครับ แต่ว่าเฮาก็นะครับ ต้องตัดแต่งกิ่งเขานำนะครับน้อง กะต่าหนึ่งละมื้อนี้ เบิ่งทรงพี่น้องเบิ่ง เก็บมาจากโซนทางนั้นแหละนะครับ แล้วก็จะเก็บเนี่ยครับ เก็บอีก พี่น้อง เพีย อาญะละมื้อนี้ ขาวพี่น้องเด้อ ยอดขี้เหล็กขาวงามๆ เนี่ย ถ้าเป็นขี้เหล็กขาวนี่เป็นที่นี่นะครับ ที่ขาวเลยนะครับพี่น้อง เต็มเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเด็ดจังซี่แล้วเราก็ต้องตัดแต่งนะครับ หนีบอีกนะครับผม ให้มันออกคือเก่า มันเก็บมันก็มันออกคือกันนะครับ มันแต่งมันก็มันออก ถ้าผู้ใดบ่หมั่นแต่งมันก็บ่มันออกให้เฮานะครับ ต้องแต่งเรื่อยๆนะครับผม แซ่บนะครับผม บ่ว่าแต่เป็นคนไทยคนหยังมักกินนะครับ แกงขี้เหล็ก เฮ็ดแกงลาว แกงกะทินะครับ แกงใส่หอย แกงใส่หนังงัว หนังควายนะครับ พอดีมีหนังควาย ต้องแกงใส่หนังควายเลยนะครับ เดี๋ยวสิเอาควายเข้าไปเผาแล้วก็สิแกงมื้อนี้ละนะครับ ซุมสูบปลาก็สูบนะครับผม พอดีสิมีงานบุญนะครับ บวชหลานพี่น้องสองคนนะครับ วันที่ 21 นะครับผม เมษานี้เลยนะครับ สมัยแต่ก่อนนะครับ กินแก่ๆก็กินพี่น้อง อึดอยากหลายอยู่เมืองนอก พี่ บางหม่องบ่แทบสิบ่มีกินเลยนะครับผม สำหรับขี้เหล็กนะครับผม บางหม่องนะครับ มีไว้จักเก้าต้น 10 ต้นก็ดีนะครับ ปลูกหลายๆชนิดเอาพี่น้อง ต้นไม้เฮา เฮามักอันใดเฮาปลูกอันนั้นล่ะ ปลูกอันไหนนะครับ มักอันไหน กินอันไหนเฮาก็ปลูกอันนั้นเลยพี่น้องเด้อ บัวดีดีพี่น้อง แต่ว่าถ้ามีคนตัดให้มันก็ดีพี่น้อง แต่ว่าเฮานะครับ บ่มีมือนะครับ ก็ต้องจั่งซี้ล่ะ กล้วยพี่น้อง จนบ่ว่าง กล้วยก็ได้ ฝนลงนี่แฮงแต่สิคักพี่น้อง มันสิโป่งให้เฮาเบิ่ง เฮาต้องตัดเพื่อฝนลงพอดีเลยครับ เพราะว่าฝนบ่ทันลงจักเทื่อเลยนะครับ หลายเดือนแล้วนะครับ บ้านผมหลายเดือนเลยล่ะครับผม ตั้งแต่ออกหน้าฝนมา บ่ตกให้จักเทื่อเลย แล้งคักขนาดนะพี่น้อง พี่น้อง สตาร์เต็มๆ พูนมะกอกนะครับ หมู่นี้คือสูงแท้ เนี่ยมันสูงแล้วมันเก็บยากครับพี่น้อง แหม ยอดสูงขนาดเลยนะครับ ได้กองลงมาเอาครับพี่น้อง ยอดอัวๆใหญ่ๆเลยนะครับ ปื๊ด คือหลายเด้อพี่น้อง นี่พาพี่น้องเก็บขี้เหล็กเด้อครับเด้อนะครับ มื้อหลังจึงไปเก็บอย่างอื่นนะครับ อาจจะเป็นเก็บผักหวานก็ได้นะครับผม เก็บผักหวาน ขี้เหล็กอะมันหลายเนาะพี่น้อง มันก็ทยอยป่งให้เฮาเก็บจังซี่ล่ะตลอดนะครับ จังซี่แหละ มันแต่เฮาตัดใบไว้นะครับ สักทองพี่น้อง สักทองปลูกไว้เด้อครับเด้อ ดีนะครับผม เป็นสิริมงคลกับสวนพร้อมนะครับผม สักทองนะครับ แต่ชื่อก็เป็นสิริมงคลแล้วนะครับ สักทอง บ่ได้ทันได้แต่งกิ่งอยู่ ง่าจังซี่เฮาต้องตัดออกไปเฮ็ดฟืนได้เลยนะครับ สักทองนะครับผม มีหลายต้นอยู่นะครับ ซุมทางนั้นเขาก็สูบปลานะครับ ตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่ประมาณ 4 โมงนะครับ วันที่ เท่าใด 16 เมษายนนะพี่น้องเด้อ แล้วสงกรานต์ใหม่ๆพอดีนะครับ ตายเบิดเลยพี่น้อง ตายเบิดเลย ปื๊ด ผมนี่นะ <laughs> เบิ่งง่านี่พี่น้อง เกาะเลยล่ะครับ ถ้าอันไหนมันงามๆนะครับ เดี๋ยวมันลงอีกนะครับเดี๋ยว มองอะไรมันเนี่ยจังเสีย มันว่างนะครับ ผมจะมาปลูกแทนในต้นบักสีดานะครับเนี่ย แล้วก็ข้างในต้นบักสีดาต้นใดตายผมจะเอามาแทนต้นบักสีดาเลยนะครับ นะครับพยายามย่างเบิ่งสวนเขานะครับ คือถ้ามันปลูกแล้วมันบ่งามนะครับอย่างเช่นพวกบักสีดานี่ นะ แล้วมันตายแล้วเขาเอาพืชตัวอื่นลงเบิ่งใกล้ๆกันเลยว่าเป็นต้นอย่างที่มันแทนกันได้ นะพี่น้องก็คือ เนี่ยจังขี้เหล็กมันงามพี่น้องเอาขี้เหล็กมาลงนะครับ พวกตั้งแต่เป็นพวก อันใดที่ว่ามันงามพี่น้องเห็นว่ามันงามนะครับเอาบักนาว บักหยังก็ได้นะครับ แต่ว่าปลูกขี้เหล็กแล้วพี่น้องมันบ่ได้ลงทุนหยังหลายไหม เก็บกินเบิดปี เดี๋ยว เขาก็แต่งกิ่งเขาลงนี่แหละน้ำพุมใกล้ๆนี่นะครับ เขาเก็บแล้ว ต้องแต่งนะครับผมเก็บแล้วมันบ่แต่งเลย ต้องแต่งกิ่งน้ำนะครับ นะครับเหลือพุ่มสุดท้าย แล้วพี่น้อง เดี๋ยวที่พาไปกินจิ้มหอยต่อนะครับไปกินบักหอย ที่มองเขาถูปลาพุ่นนะครับ เก็บแล้วก็เที่ยวเข้าบ้านนะครับไปให้ผู้เฒ่าต้ม ต้องลงอีกจัก บ่ต่ำกว่า20ต้นนะครับนี่แหละจังซี่ ก็จะมาปลูกแทนกันเลยนะครับผมขี้เหล็ก อะไรมันว่างบ่ได้ผมต้องเอาพืชมาลงเลยนะครับ โอเคพี่น้องไปเบิ่งข้างหน้าต่อนะครับไปเบิ่งไปหากินจิ้มหอยก่อน
มีลูกเหรอ
เออ ไหน
บักหอยจูบตัว กลับมาเก็บมือเห็นแล้วแต่หลายตัวพี่น้องเก็บมาจาก เก็บผักขาอันผักชะอมนะเอวาน้ำในบาง
นะ
กินน้ำเนี้ย หายจากหัวเนี้ย
ให้ลูกกันเนี่ย
ไปดูมาไอ้เอาเนี่ยเป็น ตาย หายจากหัวเนี้ย
กึบ
บ้าตอนนี้หัว
ไปงุ้มอีกกินดีปะนี่นะ
เออ อันเหลือง
ไปเก็บขี้เหล็กมา เก็บมาบ่ทันตัวนี้
อันนี้อันเหลืองบ่มีว่ะ
แซ่บบ่ เอวาเอวา
ครับ
กินข้าวอยู่มันก็ยังสิเอาเนาะ เป็น แซ่บครับ เอาบ่หมอกินเขา
เฮ้ยมันจะเอาไปทำไม
ฮะ
กินเขาออกไปแล้ว
เปลี่ยนยังมาเศร้าอยู่เลย
โอ้
มันเขาเปลี่ยนอยู่
พระเอก YouTube จังได๋กินก่อนบ่รอหมู่บัดนี้มา
กินอยู่ครับร้อยเลยอิ่มก้อนหมู
หิวก่อนหมู่
หิวก้อนหมู
แม่จัว มาน่ะ บักเกมมันบ่เล่นมันบ่กินหยังเด้บักเกม
เกมใด
ผู้นักเกมนะ เห็นไหมเปลี่ยนชื่อมันบักเกม ต้องส่งเขาไปเล่นอิหยังเกาะ เล่นเกมที่เขาแข่งกันระดับโลกเห็นไหม
ไฟ
เออล่ะ
มันสีไฟ
เออ
เลยมันแข่งกันอยู่เป็นสีไฟเป็นทีมขากันเลย
เออล่ะ เป็นทีมขากันเลย เป็นจะได้กินง่ายป่ะปลาเฮานี่
ไหนครับไก่แห้งแล้ว
อุ้ยอย่าทีมไผเอาทีม
ใกล้ไป
ก็พอชั่วโมงกันแห้งแล้ว
นา
ทานใส่ไว้เด้อทาน จากหัวเนี่ย แกหิวได้ไหม โอ้ยังคักพี่น้องแย่งกันกินมันแซ่บกว่ารสเด้
อุ้ยหอยลุน
ได้กินจักเที่ยไปเด้อเบียนเด้อนี่ ปลาตาออกเนี่ย
ไหน
นี่แหละ
เดี๋ยวตา เดี๋ยวตามัน
งุ้มบ่หน่อยเพิ่นเว้ย
บอกเบียนน้องเนี่ยบอก
หอยบาดมือก่อนวะ
โอ้ยมันอยู่ล่างเออมา
บ่นั่นนี่งุ้มไปหอดสุดพุ่นละ
ข้างหน้าอีกกันเด้ก็ไปงุ้ม
แม่มใช่ไหม สู้เขา
สู้ตายเขมิ้นแดง
โคตรมากเลยหอยอะ มืดอยู่นั่น
ปลามันสิเบื่อแบบไหน
เขมิ้นแดงเนาะ สุดยอดเลยว่ะ
กินหอยดีเลย
ปลาสุกไปปลาอย่างปลาจระเม็ดเลย เดี๋ยวงุ้มอีกเดี๋ยวงุ้มอีก สามน้ำแห้ง
ให้เด็กน้อยงมน้ำอ่ะ
อย่าง
ให้เด็กน้อยงมน้ำอ่ะ
มีเบียร์อยู่เลยพอได้จากเบียร์เบียร์เด้อ พี่น้องบรรยากาศอย่างดีนะครับ
แต่ว่าป่านเกี่ยวกับ
อย่างปลา อีหลากินเป็นบ่เป็นเนี่ย
เป็น
เดี๋ยวเอาไปว่านจักเทีเดียวตอนนั้น มาย่างอีก กินอยู่ปลานี่ ปลาจาระเม็ดพี่น้อง
ก็ว่าได้กี่เขาไปเอาตาออกนี่แหละ โอ้เราเปลี่ยน
นะครับผมพี่น้องเฮากะนะครับผมคลิปนี้ก็พาพี่น้องเฮาเก็บขี้เหล็กนะครับเดี๋ยว นี่ละขอรอแคลในสวนเฮาละท้ายนั่นท้ายนี่พี่น้องเฮาเบิ่งเรื่อยๆนะครับผม จนนี่แหละครับเดี๋ยวก็ถ่ายวนไปวนมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ บรรยากาศบ้านสวนนะครับ ถ้าฝนลงนี่ก็สิปลูกบักทั่วให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำนะครับ บักทั่วบักพริกอันนั้นอันนี้นะครับพืชอายุตันบักอื้อบักบวบบักแตงโมอ่อน ผมบ่ได้ปลูกแตงโมอ่อนแต่โดนเราอยากครับ แกงใส่ไอ้น้ำปลาแดกใส่ผักอีตูก็แซ่บแล้วนะครับสำหรับแตงโมอ่อนนะครับฝนลงก็ผมบ่ได้ปลูกนะบักแตงโมอ่อนนะครับจักร่องสองร่องบักอื้อ บักบวบ อิหยังอีกอะบักทั่ว นะครับนู่นนี่นั่นไปนะครับผมประมาณจัก หลายอย่างเติบพี่น้องคือจังปลูกผมเคยปลูกแต่สมัยแตะก่อนนะครับตั้งแต่สมัย เฮ็ดที่แรกพุ่นนะครับผมโอเคเนาะพี่น้องเนาะ จังไปพ้อกันคลิปหน้านะครับ